มีมะขามน้ำตาลทรายมีครีมฝอยทองค่ะ
เจอพิซซ่าแล้ว <laughs> หมวยกินพิซซ่าไหม <laughs> เอาหรือเปล่า
เอา
เอา
มีมะขามน้ำตาลทรายมีครีมฝอยทองค่ะ
เอาครีมไหม
เอา เอาครีมฝอยทองสองอัน แล้วก็มะพร้าว เอ่อ สองอัน
วางได้ค่ะลูก
ค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เท่าไหร่แม่
ไว้จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
เท่าไหร่คะ
เขาก็ได้แต่บอกว่าเอาขนมมากินด้วยกินด้วย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินขนมอะไรเนาะ
อร่อยทุกอย่างเลยก็ซื้อทุกอย่าง
<laughs> อร่อยทุกอย่างอะ อร่อยทุกอย่าง เอาข้าวเหนียวถั่วดำ ขายไงคะ
สิบห้าบาท
หนึ่งชุด อีนี้เป็นอะไรเผือกเหรอ
บัญชีจ้ะ
บวชชี อ่ะอ่ะบวชชีหนึ่ง ไม่รู้ไง ไม่รู้ว่านางจะกินอะไร สั่งมาเราก็ซื้อ
ซื้อไปเถอะอร่อยทุกอย่างเดี๋ยวจะบอกติดใจ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ไม้เลยสิบบาท
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ เลือกเลย
ส้มตาลมีนะจ๊ะม่วงเขี้ยวก็มีจ้า
ได้แล้ว กล้วย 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 กล้วยขายไงคะ
วิละยี่ห้าจ้า
หวีละยี่สิบห้า เช้ากว่าจะทำมันจะ ไอ้นี่ซะ เอา เอานี้ดีกว่าเนาะ เอานี้ดีกว่า พรุ่งนี้เช้าคงสุกมั้งเนี่ย พี่ สุกไหม
น่าจะอย่างนะจ๊ะ
ไม่ หนูจะเอาไปทำพิธีพอดีแหละ
อ๋อเนี่ยได้
เนาะ
พี่ก็ใช้อันเนี้ย พี่ก็เอาไว้อะขึ้นซ่านที่นี่ ขึ้นซ่านพระภูมิ
จะทำพิธีก็นู่นน่ะ เที่ยงบ่าย
อ๋อ
หนูว่า หนูว่าเนี่ยกำลังจะโอเนาะ ไม่จ่ายตังค์ ได้แล้ว ปลาช่อนนา อันนี้ปลาช่อนนาจริงๆ มีปลาช่อน มีปลา อะไรเนี่ย ปลาบู่เหรอ น่าจะเป็นปลาบู่ ตลาดนี้มีวันอะไรมั่งคะพี่เนี่ย
วันเสาร์วันพุธ
เสาร์พุธสองวัน
วันจันทร์ก็มีแต่มันเล็กกว่านี้
อ๋อ
วันจันทร์ก็เป็นโซนเล็ก หน่อยเดียวไม่กี่ร้าน แต่คนก็หลายอยู่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะมาอุดหนุนใหม่
มากัน